สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือกินยาพาราเซตามอลทุกๆสี่ชั่วโมงฝากชีวิตข้างหน้าแล้วก็อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดอะ
เหมือนซอมบี้ไหมตอนนั้นนะที่ความรู้สึกอะตอนนั้นผมโทรไปคุยกับพี่อะเห็นพี่บอกว่าเป็นโควิดอยู่เป็นโควิดอยู่โหดร้ายไหมสถานการณ์โควิดที่อเมริกาก่อนตอนแรก
ก็เหมือนคนไทยที่แบบเพิ่งมารู้จักโควิดอ่ะทุกคนก็ค่อนข้างที่จะตระหนกมากแล้วอย่างเช่นแต่ว่ามันเป็นมันเป็นความขำอะในความตระหนกอะเพราะว่าอย่างเช่นวันสองวันแรกเนี่ยคนอเมริกาจะไปซื้อกระดาษทิชชู่อะจนจนหมดจนหมด
เออ
department store อะบางคนซื้อประมาณ
เออตุน
ใช่แต่มันซื้อเยอะเกินอะซื้อประมาณสิบโหลอย่างเงี้ยคุณสิบโหลนี้คุณจะใช้ทิชชู่เช็ดก้นได้นานเท่าไหร่เป็นปีนะ
เออใช่
เกินปีสองปีอ่ะซึ่งแบบมันไม่ make sense น่ะ คือหลายๆอย่างแบบเหมือนกับว่าอย่าง wipe หรือแม้แต่ mask เนี่ยหาไม่ได้เลยที่ที่อเมริกาขายแพงมากด้วยอย่างตอนนั้นที่ว่าซื้อ
อ่า
mask ที่อเมริกายี่สิบห้าชิ้นต้องเสียเงินประมาณ หนึ่งพันสองร้อย
พันสองร้อยบาท
ใช่
โหโคตรแพงเลยอ่ะก็ใกล้ๆ
ยี่สิบห้าชิ้นได้พัน ใช่
ของของประเทศไทยตอนนั้นเท่าไหร่กล่องละแปดร้อย ใช่ป่ะถ้าจะไม่ผิด
ประมาณนั้น
กล่องละแปดร้อยตอนนั้นอ่ะกล่องหนึ่งก็มีประมาณห้าสิบชิ้น
แปดร้อย
hand sanitizer หาไม่ได้เลยเอ่อเจลล้างมือ
เจลล้างมือ
จะไม่มีขายเลยที่อเมริกาตอนนี้จะไม่รับคนที่เป็นโควิดในเอ่ออาการที่
ธรรมดา
ไม่ที่ธรรมดาไม่รุนแรง
ไม่ได้รุนแรง
ถ้าเกิดไม่รุนแรงขนาดที่ว่าหายใจไม่ออกเขาก็จะให้ไปอยู่ที่บ้านอย่างตัวผมเองเนี่ยพอเป็นปุ๊บเขาก็ให้กักตัวอยู่ที่บ้านสิบสี่วัน สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือกินยาพาราเซตามอลทุกๆสี่ชั่วโมงแต่ก็คุยกับเพื่อนเพื่อนก็เหมือนกับว่าเออให้กินวิตามินซี
ครับ
บี พลัส แล้วก็ซิงค์
เออ
ทุกวันแต่อาการที่ผมเจอเร็วว่ารู้สึกว่าเออว่าเราเป็นโควิดแน่ๆก็คือว่าเออรู้สึกว่าตอนคืนเนี่ยนอนไม่หลับเลยต้องแบบเพราะรู้สึกว่ามีไข้สูงมากก็จะพยายามที่จะแบบนอนที่พื้นน่ะเพราะว่าอย่างที่บ้านผมพื้นเนี่ยเป็นพื้นไม้มันสามารถที่จะเอ่อทำให้ร่างกายคูลดาวน์ลงได้แล้วก็มีอาการก็คือว่า
อืม
ปวดตามากอ่ะลืมตาไม่ขึ้นแล้วก็อย่างที่สามก็คือว่ามีอาการเจ็บปอดอ่ะเจ็บตลอดเวลาใช่แต่แล้วเวลาที่คนปวดหลังเนี่ยคือมันปวดทั่วๆใช่ป่ะแต่คนเจ็บปอดเนี่ยมันเป็นจุดสองจุดที่หลังอ่ะ
เหรอ ครับ
มันค่อนข้างที่ชัดเจนว่ามันเจ็บแค่สองจุดนั้น ก็เลยคิดว่าเออเราเป็นแล้วล่ะ ก็เลยตัดสินใจไปตรวจพออีกสองวันก็รู้ผลว่าเป็น
เออ
แต่ว่าผมก็เอ่ออยู่กับบ้านตลอด แต่อย่างหนึ่งเลยคือตลอดระยะเวลาห้าวันที่เป็นโควิดเนี่ย
ห้าวันหายพี่
ห้าวันหาย แต่ว่าผมกินข้าวไปแค่สองมื้อ คือจะบอกว่าห้าวันหายเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถที่จะแบบระบุชัดว่าหาย แต่ว่า
อืม
เอ่อ
ดีขึ้น
ทุกอย่างเหมือนปกติแล้วหลังจากห้าวันไม่มีอาการที่ว่าเป็นไข้ไม่มีอาการปวดตา
อ่า
ไม่มีอาการแบบปวดหลังหรืออะไรก็ตามทำทุกอย่างปกติ
ครับ
แต่ว่าผมก็ก็ต้องเอ่อ
ตรวจซ้ำไหม
quarantine quarantine ต่อไปอีกให้ครบสิบสี่วัน
อ๋อ
พอสิบสี่วันเนี่ยก็ไปตรวจโควิดอีกสองรอบ
ครับ
แต่ละรอบห่างห่างกันสอง week เพื่อจะให้แน่ใจว่าเราอ่ะหายจากโควิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็พอเช็คจากสองครั้งออกมาผลออกมาก็เป็นเอ่อ negative
เนกาทีฟก็หายแล้ว
ก็หายจากโควิดแล้วใช่ แต่ว่าหลังจากที่ว่าหนึ่งเดือนผ่านไปเนี่ยอาการที่ยังมีอยู่บ้างก็คือมีอาการเจ็บหน้าอกสองข้างสลับสลับกันไปซ้ายขวา โดยที่ไม่มีสาเหตุ ก็เลยคิดว่าตัวปอดเนี่ย อาจจะมีการที่ว่าเอ่อบกพร่องหรือว่าอาจจะมีเกิดจากผลกระทบของโควิด
อ่า
แต่ก็คือได้มีการปรึกษาแพทย์แล้วแพทย์ก็บอกว่าเราสามารถที่จะออกกำลังกายเพื่อทำให้ปอดเรามีประสิทธิภาพ
ฟื้นฟูได้
ฟื้นฟูสามารถฟื้นฟูได้
อืมแล้วทำไมอย่างอเมริกาเนี้ย ช่วงแรกข่าวมาน่ากลัวมากเลยแล้วก็ตัวเลขคนที่เป็นโควิดนี่มันเยอะมากๆอะไรเงี้ย หรือว่าเขาคิดว่ามันก็เหมือนไข้หวัดธรรมดาอะไรเงี้ยพี่
คือจะบอกว่าที่อเมริกาเนี่ยมันมีคนสองกลุ่ม คนหนึ่งก็คือฝ่ายหนึ่งก็คือ เชื่อในสิ่งที่เกิด กับอีกฝ่ายหนึ่งคือ protest ก็คือไม่เชื่อ แล้วก็อย่างที่เห็นได้ตามข่าวที่คนเห็นตามข่าวก็คือว่า มีกลุ่ม protest ที่ไม่ใส่หน้ากาก แล้วออกไป เดินประท้วงประท้วงทำให้เกิดการ spread หรือว่าเคสของโควิดมันเเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
อืม
มันก็พูดยากอะเพราะว่าถ้าเกิดแบบคน ทำเหมือนกันหมด หรือว่า follow ทำตามในสิ่งที่คนทำมันก็คงจะไม่ไม่เป็นอย่างนี้ แต่ตอนนี้คือเหมือนกับว่ามันมีคนแบ่งเป็นสองกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบไม่เชื่อฟังเลย
อืม อือหือ
มันก็
เป็นก็ช่างมันอะไรเงี้ย
ใช่ มันก็คือมันก็ต้องเป็นอย่างนั้น แต่ว่าอีกจุดหนึ่งก็คือว่าตอนนี้ทุกคนเป็นแล้วอ่ะก็ต้องพยายามป้องกัน แต่ว่าอย่าตระหนก เพราะว่าทุกคนก็ต้องทำมาหากิน ต้องเหมือนกับว่าใช้ชีวิตต่อไป
ใช่
อย่าเหมือนกับว่าไปเอ่อ บูลลี่
อืม
คนกลุ่มเหล่านั้น เพราะว่า
ล่าแม่มดเงี้ยนะพี่
เพราะพวกคุณก็ไม่รู้เลยว่าคุณติดหรือไม่ติด หรือว่าการที่ว่าเขาไปอยู่ตรงจุดไหนเนี่ยเขาคงไม่รู้หรอกว่าจุดนั้นน่ะมันมีโควิดอยู่
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ย everything คือทุกอย่างมันก็มัน it's just happen อ่ะมันก็แค่เกิดขึ้นน่ะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คุณจะทำยังไงให้แบบมันลดปริมาณลงเร็วที่สุด แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอ่ะ ผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่าตอนนี้ก็อย่างเรื่องของโรงแรมในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดเองก็ตามก็ได้ผลกระทบกระทบเยอะ
เนอะ เออ
ผมคิดว่าพวกเราควรที่จะเหมือนกับว่าช่วยเหลือกันในประเทศให้แต่ละคนรอดอ่ะ
เนอะ
อย่าอย่าอย่าไปชี้นิ้วหรือว่าไปไปเบรมกับใครเลยเพราะว่า
อย่าไปบูลลี่ใคร
ใช่มันไม่ประโยชน์อ่ะมัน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 ไม่ประโยชน์ทำให้อะไรดีขึ้นแต่แต่สิ่งที่คุณทำได้คือตอนนี้จะทำไงให้เศรษฐกิจเดินต่อทำให้เราทำให้คนไทยรอดอ่ะ ผมว่าอันนี้น่าสำคัญน่าจะสำคัญที่สุดนี่สิ่งมอง
ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องติดตามกันต่อไปนะครับไหนๆก็กลับมาประเทศไทยแล้วแล้วพี่กลับไปน่าจะใช้เวลาสัก สามเดือนได้ไหมพี่อยู่นี่
เอ่อของพี่พี่ทำงานตอนนี้เอ่อพี่สามารถทำงานบนเอ่อเซิร์ฟเวอร์ของบริษัทได้ก็เลยคิดว่าจะว่าจะอยู่เมืองไทยจนถึงสิ้นพฤษภาคมแต่ว่าถ้าสถานการณ์ของเมืองอเมริกาไม่ดีขึ้นอาจจะอยู่ต่อจนถึงสิ้นปีเพราะว่ายังไงก็ตามทุกอย่างตอนนี้ทำงานเอ่อ
ออนไลน์
ออนไลน์หมดแล้ว มันก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ
นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสคราวหน้านะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่เดี๋ยวชวนพี่โอไปเที่ยวด้วยขอบคุณพี่โอครับผม
ครับ สวัสดีครับ